นักศึกษาวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนวิธีการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับเพื่อป้องกันนะครับ การนำเชื้อโรคนะครับไปสู่คนไข้แล้วก็ เชื้อโรคจากผู้ป่วยนะครับเข้าสู่เรานะครับก็คือเราเรียกว่าวิธีการป้องกันนะครับ อุปกรณ์วันนี้นะครับคุณครูก็จะเน้นนะครับทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับที่ลูกศิษย์ของครูต้องใส่ได้นะครับก็คือตั้งแต่เสื้อกาวนะครับที่ลูกศิษย์ต้องสวมใส่อย่างถูกต้องนะครับแมสนะครับผ้าปิดจมูกนะครับที่ต้องสวมใส่ได้และก็หมวกนะครับแล้วก็รวมถึงถุงมือ sterile นอกจากวันนี้ลูกศิษย์จะใส่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับต้องสวมเก็บอย่างถูกต้องนะครับเพื่อลดป้องกันการ ฟุ้งกระจายของเชื้อโรคนะครับวิธีการนะครับก็คืออันดับแรกนะครับ คุณครูจะบอกกับลูกศิษย์ตลอดว่า ใส่ก่อน ถอดทีหลังครับลูกอันไหนใส่ก่อนนะครับลูกศิษย์ถอดทีหลังนะครับวันนี้นะครับครูสี่ชิ้นนี้นะครับวิธีการใส่เราจะใส่เสื้อกาว ใส่แมส ใส่หมวกและก็ใส่ถุงมือ sterile แล้วเวลาถอดครับเราใส่อันไหน ทีหลังเราจะถอดมันก่อนครับก็คือเราก็จะเริ่มจากถอดถุงมือนะครับถอดหมวกถอดแมสแล้วก็ถอดเสื้อกาวนะครับอ่ะมาดูวิธีการนะครับอ่ะวิธีการใส่เสื้อกาวนะครับนี่นะครับ อ่าอันเนี้ยที่พับมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนของด้านในนะครับส่วนที่จะสัมผัสผู้ป่วยมันจะอยู่ตรงด้านในซึ่งเราสัมผัสไม่ได้นะครับลูกศิษย์ก็จับขึ้นนะครับ อ่า นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมแล้วมันก็จะมีแขนนะครับแล้วก็สวมใส่เข้าไปเลย นะครับอ่ะ แล้วพอหลังจากนั้นนะครับเราเนี่ยครับก็จะมี อ่าคนนะครับ อย่างแบบนี้ครับเราสามารถสัมผัสได้นะครับอ่ะ นะครับ แล้วเราก็จะมีผู้ช่วยนะครับในการมัดนะครับให้ให้กับเราเนี่ยครับสายตัวนี้นะครับผู้ช่วยเขาก็จะทำการมัดนะครับเราก็จับอย่างนี้ครับลูกให้กับเขาโดยที่อย่าเอามือเราออกไปสัมผัสนะเราจับแบบนี้นะครับแล้วผู้ช่วยเขาก็จะดึงสายแล้วก็จะมัดข้างหลังให้กับเรานะครับรวมทั้งคอเสื้อนะครับพอหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการสวมใส่แมสนะครับ อ่า มันจะมีตรงที่เป็นสันอ่าอ่อนๆนะครับ ตรงสันเนี่ยครับเราเอาเข้าตรงจมูกนะครับ แล้วก็ทำการดึง ให้เข้ากับใบหน้านะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็ทำการใส่ หมวกนะครับ เก็บผมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการคลุมจนถึง อ่า หูใบหูของเราเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ เราก็จะทำการสวมใส่ถุงมือไร้เชื้อนะครับ เราก็โผล่มือเราออกมานะครับ แล้วเราก็แกะนะครับ มันจะมีถุงมือทั้งหมดอยู่ในคู่นี้นะครับ เราเรียกว่าถุงมือ sterile นะครับ เราก็ใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ จับก่อนนะครับ เราสัมผัสด้าน ในนะครับของถุงมือนะครับ แล้วเราก็ทำการ สอดเข้าไป นะครับ แล้วเราก็ใส่ จนทับเสื้อกาว นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ฝั่งที่สองนะครับ เราก็สัมผัสด้านนอกนะครับ ก็คือสัมผัสฝั่งที่ sterile นะครับ คู่กับของ sterile นะครับ แล้วเราก็ แล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็เตรียมนะครับเข้าช่วยทำหัตถการนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการถอดนะครับ เราใส่ตัวไหนก่อนนะครับ ถอดทีหลัง แต่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ครูใส่ถุงมือทีหลัง ฉะนั้นเราต้องถอดถุงมือก่อนนะครับ วิธีการถอดนะครับ เราก็เอาตัวที่มันสัมผัสเนี่ยครับ สัมผัสกับเชื้อโรคนี่นะครับ จับสัมผัสคู่กับสัมผัสนะครับ แล้วเราก็ดึง เห็นไหมครับ แล้วก็ให้มาอยู่ในมือด้านที่มัน ติดสิ่งคัดหลั่งเหมือนกัน แล้วเราก็มือด้านนี้ครับ ลูกสัมผัสด้านในนะครับ แล้วเราก็ถอด นะครับ แล้วก็ทิ้งลงถังขยะสีแดงนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็ใช้มือนะครับ ถอดหมวกนะครับ เห็นไหมครับ ที่มันสัมผัสผู้ป่วยครับ เอาเข้าข้างในครับ แล้วเราก็ ทิ้งนะครับ ผ้าปิดจมูกที่สัมผัสผู้ป่วยเช่นเดียวกันครับ ลูก เราก็ทิ้ง นะครับ แล้วก็ชุดเสื้อกาวเช่นเดียวกันครับ เราก็ นี่นะครับ ที่สัมผัสผู้ป่วยนะครับ เราก็เก็บนะครับ เพื่อควบคุมการติดเชื้อนะครับ ก็กระบวนการสวมใส่ชุดป้องกันก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ